อีกไม่กี่สิบปี ทุกอย่างที่เรามีก็จะกลายเป็นของคนอื่น อาจจะเหลือไว้เพียงแค่รูปถ่ายที่ติดไว้บนฝาผนัง แล้ววันหนึ่งเราก็จะถูกลืม ทุกวันนี้เลยมองหาแค่ความสุขง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยาก เพราะเรามาที่นี่แค่ชั่วคราว นาฬิกาชีวิตของเราเริ่มนับถอยหลัง โดยที่ไม่มีวันรู้เลยว่ามันจะหยุดลงเมื่อไหร่ อยากกินอะไรกิน อยากทำอะไรทำ เลิกสน เลิกแคร์ว่าคนอื่นจะมองยังไง พยายามมีความสุขกับสิ่งเล็กๆที่อยู่รอบตัวให้ได้ในทุกวัน แค่นี้พอเลย จริงๆนะ
ทุกอย่างอาจมีบอกวันหมดอายุ แต่ชีวิตเราไม่อาจรู้ว่าจะสิ้นสุดลงตอนไหน อะไรสุขเราก็ทำ อะไรทุกข์เราก็ปล่อย เพราะเวลามันเหลือน้อยลงทุกวัน
ความสุขจะเกิดขึ้นทันที แค่เราปล่อยวางจากอดีตที่มันได้ผ่านไปแล้ว หยุดกังวลถึงอนาคตที่มันยังมาไม่ถึง แล้วทำปัจจุบันคือวันนี้ให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
สิ่งที่วิเศษที่สุดในชีวิต คือการตื่นเช้ามาพร้อมกับความสบายใจในทุกๆวัน ไม่ต้องใช้ชีวิตแบบสวยหรู อยู่ติดดิน กินอยู่แบบพอเพียง มีรอยยิ้มในทุกๆวัน เพียงเท่านี้ชีวิตก็มีความสุขมากแล้ว
ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับการมีมากหรือมีน้อย แต่ขึ้นอยู่กับการพอใจในสิ่งที่เรามี
ทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ล้วนแล้วเป็นของชั่วคราว สุขก็ชั่วคราว ทุกข์ก็ชั่วคราว โกรธก็ชั่วคราว เกลียดก็ชั่วคราว สมหวังก็ชั่วคราว ผิดหวังก็ชั่วคราว ฉะนั้นนะ สิ่งเหล่านี้เป็นสัจธรรม มาได้ก็ไปได้เช่นเดียวกัน เมื่อเราเกิดความยึดติด ใจของเราก็เป็นทุกข์ เมื่อเราปล่อยวางเสียได้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็บางเบา ใจของเราก็สบาย
พาตัวเองออกไปหาความสุขบ้าง เวลาว่างเราต้องหา ไม่ต้องรอเวลาให้ว่างก่อน เพราะถึงตอนนั้นเราอาจไม่ทันได้ใช้มัน พออายุมาก สิ่งที่เราอยากได้ นั่นก็คือความสงบ ความสบายใจ กับใครสักคนที่เข้าใจในความเป็นเรา
ชีวิตที่ดีที่สุด ก็คือชีวิตที่เป็นไปในแบบของตัวเอง พอใจในสิ่งที่ตนเองมี ไม่ไปเปรียบเทียบกับใครๆ ไม่ไปอิจฉาใคร และไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ส่วนใครจะมองยังไงก็ช่างเขา
บางทีชีวิตคนเรามันก็เหมือนกับท้องฟ้า บางวันมันก็สวยงาม บางวันมันก็เศร้าหมอง ชีวิตคนเรา บางวันก็มีความสุข บางวันก็ทุกข์ บางวันก็เศร้าใจ แต่สุดท้ายแล้ว มันก็จะผ่านไป พอเริ่มวันใหม่ ทุกอย่างก็ไม่เหมือนเดิม
เมื่อวันที่ชีวิต เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน จนบางครั้งคนเราไม่ทันได้ตระเตรียมหัวใจ ความสุขความทุกข์ ไม่มีใครรู้ว่าจะมาเมื่อไหร จะยอมรับความจริงที่เจอได้แค่ไหน
เราไม่จำเป็นต้องอธิบายชีวิตให้ทุกคนเข้าใจ ใครชอบก็ขอบคุณจากใจ ใครไม่ชอบก็ต่างคนต่างไป อย่าลืมว่าเราเกิดมาเพื่อมีความสุขในแบบของเรา ไม่ได้เกิดมาเป็นในแบบใคร จนชีวิตไม่มีความสุข
พระอาทิตย์เนี่ย ไม่ว่ามันจะอยู่สูงแค่ไหน แต่ในท้ายที่สุด มันก็กลับลงสู่พื้นดิน ก็เหมือนกับคนเรานะ ไม่ว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหน วันหนึ่งก็ต้องกลับคืนสู่ธรรมชาติ ไม่มีใครอยู่เหนือใครในโลกนี้หรอกนะ
คนเรามันมีเหนื่อย มีท้อ มีอ่อนแอกันทั้งนั้น แต่อยู่ที่ว่าใครจะเก็บอาการ และก้าวผ่านความรู้สึกแย่ๆนี้ได้เร็วกว่ากัน เท่านั้นเอง
เมื่อเรามองทุกอย่างเป็นบทเรียน จะไม่มีสิ่งใดที่เรียกว่าปัญหา หรือว่าความทุกข์ มีแต่สิ่งที่เป็นเรื่องราวให้เราได้เรียนรู้ และเติบโตขึ้นจากมัน ที่สำคัญ อย่ากลัวความผิดหวัง หรือสิ่งที่ดูเหมือนความล้มเหลวในชีวิต เพราะเมื่อเราผ่านสิ่งนั้นมาได้ สุดท้ายแล้วเราจะเติบโตเป็นเราที่ดีขึ้นกว่าเดิมเสมอ
เรามาตัวเปล่า และเราก็ไปตัวเปล่า อย่าไปคาดหวังอะไรกับชีวิต เยอะขนาดนั้นครับ เพราะยังไงสักวันเราก็ต้องตาย การมีลมหายใจในตอนนี้ แล้วก็ได้ทำอะไรในสิ่งที่ดีๆ บางทีก็กลับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
อยู่ในมุมที่ตัวเองมีความสุข ชีวิตเป็นของเรา ไม่จำเป็นต้องโดดเด่น ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร เอาที่เราเองมีความสุข ไม่เดือดร้อนใครก็พอ
ร้อยคำพูดไม่จริงใจก็ไร้ค่า ร้อยสายตาไม่จริงใจก็ไร้ผล ร้อยความคิดไม่จริงใจก็ชอบกล ร้อยผู้คนไม่จริงใจก็ไร้ดี จงอย่ามองความจริงใจเพียงผ่านตา แต่จงเรียนรู้ด้วยเวลาที่ผ่านไป
คนทุกคนที่มาเจอกัน เรามีเวลาอยู่ด้วยกันแค่ช่วงเวลาเดียว สั้นยาวแค่ไหนไม่รู้ มันอยู่ที่เรามาเจอกัน เพื่อเป็นของขวัญ เพื่อเป็นบทเรียน เพื่อเป็นการลงโทษ หรือเพื่อเป็นเจ้ากรรมนายเวรของกันและกัน อะไรไม่สบายใจ หยุดคิดเถิด อะไรมันจะเกิด ก็อย่าไปฝืนมันเอาไว้
沉默不是代表我的错，分手不是唯一的结果，我只是还没有想好该怎么对你说。沉默不是代表我的错，伤心不是唯一的结果，只想再听你说一次，你依然爱着我。
既然你并没有犯错，为什么还要躲着我？我每天都这么的难过，到底我做错了什么？既然你并没有犯错。
คนที่เกิดมาไม่มีบุญเก่า ไร้วาสนาติดตัวมา จะครอบครองสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ หนึ่ง ครอบครองคู่ชีวิตไม่ได้ เพราะคู่ชีวิตคือการอยู่เพื่อดูแลกัน ซัพพอร์ตกัน ชีวิตคู่ใครก็มีได้ แต่คู่ชีวิตนั้นมันไม่ได้หากันง่ายๆเลย คนที่เป็นคู่ชีวิตกันได้ ต้องมีบุญเก่าที่ทำร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อน ถ้าไม่ได้ทำบุญร่วมกันมา มีแต่กรรมที่ทำร่วมกัน ก็คงไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้นาน เพราะสักวันเมื่อหมดวาสนาต่อกัน ก็ต้องจากกันไป แต่ใครที่ทำบุญร่วมกันมา เมื่อมาอยู่ในชาตินี้ ก็จะได้เป็นคู่บุญ คู่แท้ต่อกัน และจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แม้ชีวิตจะเจอปัญหาอะไรก็ตาม คุณทั้งสองก็จะแก้ไขช่วยกัน คอย support กัน อยู่เพื่อดูแลกัน เพราะคุณทั้งสองคือคู่แท้ของกันและกัน เกิดมาเพื่อเสริมบารมี เพื่อค้ำจุนกันนั่นเอง สอง วัตถุมงคล เพราะสิ่งเหล่านี้มันก็เลือกเจ้าของเหมือนกัน บางทีอาจต้องเป็นคนที่มีบุญสูงจริงๆ ถึงจะมีของพวกนี้ได้ เพราะเป็นของที่ศักดิ์สิทธิ์ สำหรับคนที่มีบุญเก่าเยอะๆ อยู่เฉยๆ ก็มีคนเอามาให้ ไม่ต้องไปหาให้เหนื่อย แต่ในทางกลับกัน บางคนไม่มีบุญ ไม่มีวาสนาติดตัวมา ก็พยายามหาแต่สิ่งของพวกนี้ และแม้ว่าจะได้มา ก็ไม่อาจครอบครองได้ เพราะได้มาแล้วเจอแต่ปัญหา ร้อนรุ่ม จิตใจไม่สงบ มีปัญหาภายในบ้าน ทำให้ครอบครัวต้องแยกทางกัน และสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ มันอาจจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่า ของเหล่านี้มันไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะครอบครองได้ แต่ต้องเป็นคนที่มีบุญ มีวาสนาติดตัวมา ถึงจะครอบครองได้ สาม ที่ดิน บางคนที่มีเงินเยอะมากมาย แต่กลับไม่มีบุญเก่าติดตัวมา เวลาจะไปซื้อที่ดิน เจ้าของที่เขาก็ไม่ขาย บางคนอาจจะแค่คิดว่าเป็นแค่โชคร้ายในบางครั้ง แต่อันที่จริงมันก็อาจจะเป็นจริงแค่ส่วนหนึ่ง แต่สาเหตุหลักๆแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่มีบุญ ไม่มีวาสนาเก่าติดตัวมา และเมื่อในชาตินี้กลับมามีวาสนาร่ำรวยขึ้นมา เขาอาจจะซื้อที่ได้ก็จริง แต่พอได้มาแล้วชีวิตเขากลับไม่มีความสุข ไม่สามารถครอบครองได้นาน ได้มาแล้วเจอแต่ปัญหา สุดท้ายก็ต้องจำใจปล่อยให้คนอื่นไป อย่างที่หลายคนเคยพูดไว้นั่นแหละ ที่ดินมันก็เลือกเจ้าของ ใครที่มีบุญวาสนาสูง มีบุญเก่าติดตัวมาเยอะ เวลาไปซื้อที่เหมือนว่าจะไม่ได้ที่ตรงนั้น แต่เมื่อไปแล้วก็เหมือนมีอะไรคอยช่วยเหลือ ได้ที่ตรงนั้นมาแบบไม่คาดคิด นั่นก็เป็นเพราะเรามีบุญกับที่ตรงนั้น เราเหมาะสมที่จะเป็นเจ้าของที่ตรงนั้น ผลบุญก็เลยนำพาให้ได้ครอบครองกันนั่นเอง
ลูกรู้แม่อยู่บนฟ้า แล้วคอยมองลงมาใช่ไหม ลูกรับสัมผัสอุ่นไอ ของแม่อยู่ ลูกซื้อมาลัยวันนี้ไม่มีใครให้กราบก็รู้ เพราะแม่อยู่อยู่เป็นดาวบนฟ้าไกล จะขอกราบดินส่งรักขึ้นไปสู่ดาว
จงมีชีวิตในวันต่อวันอย่างธรรมดา เก็บเกี่ยวไขว่คว้าแค่เพียงที่ไหวแล้วใจไม่เจ็บช้ำ และภูมิใจกับสิ่งที่ทำ รวมทั้งจดจำแต่สิ่งที่ดี ไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้เราอาจจะมีโอกาสอีกไหม ขอให้เราเป็นหนึ่งคนเมื่อแก่ชรา ที่มองขอบฟ้าเมื่อสุริยากำลังจะตกพื้น แล้วไม่มี สิ่งใด ติดอยู่ในใจที่เคยหลงลืม ทำได้เพียงแค่ยืนโบกมือให้กับความหลังที่มันงดงาม เพียงแค่นั้น
ชีวิตที่มีความสุข ก็คือชีวิตที่รู้จักคำว่าพอ พอใจ ในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ โดยที่ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครๆ เมื่อเราพอใจในสิ่งที่ตนเองมี เราก็จะไม่ต้องการสิ่งใดมาเพิ่มเติม เมื่อไม่ต้องการสิ่งใดเพิ่มเติม ร่างกายและจิตใจของเรามันก็จะสงบ และเมื่อทุกอย่างมันสงบ นั่นแหละ คือชีวิตที่มีความสุขอย่างแท้จริง
คงไม่มีใครเตรียมร่มไว้ตลอดเวลาหรอกนะ เช่นเดียวกัน เราก็คงไม่ได้เตรียมรับมือกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาหรอก จริงไหม ถ้าพายุมาขณะที่เรากำลังเดินอยู่กลางทางเนี่ย เราคงต้องอดทนฝ่าพายุฝนกันไป เดินผ่านพ้นเพื่อไปให้ถึงปลายทางให้ได้ มันอาจจะทำให้เราเปียกบ้าง หนาวบ้าง ก็คงไม่เห็นจะเป็นอะไร ถ้ามันทำให้เราเข้มแข็งขึ้น
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำมานับภพนับชาติไม่ถ้วน รวมทั้งบุญในปัจจุบันชาตินี้ จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้า หมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เอาชนะอุปสรรคทั้งปวง ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีดวงปัญญาสว่างไสว ให้ชีวิตข้าพเจ้าและครอบครัวบริบูรณ์ตลอดไป ถึงพร้อมด้วยสมบัติมหาศาล ไหลมาเทมาติดตามทุกภพทุกชาติ ขอความปรารถนาของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้ จงเป็นผลสำเร็จ